ย่างกะปินะคะ ใส่แกงเลียงค่ะ ตำเครื่องแกงเลียงนะคะ ทุกคนค่ะเพราะเราจะทำแกงเลียงค่ะวันนี้นะคะรากผักชีพริกกระเทียมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือนิดหนึ่งเพื่อไม่ให้กระเด็นนะคะ ตำให้ละเอียดนิดนึงนะคะ ตำเข้าไปจะได้หอมๆนะคะ ใส่ทั้งรากใส่ทั้งเม็ดนะคะ สูตรพอล่านะคะ เม็ดผักชีเขาจะหอมมากเลยแหละค่ะ ไม่มีพริกไทยขาวนะคะ ก็ใส่พริกไทยดำนะคะ ลงไปตำเข้ากันเลยนะคะ พอล่ามีกุ้งนะคะ กุ้งคั่วนะคะ กุ้งฝอยค่ะ แล้วก็ กะปิต้องไปย่างนะคะ เพื่อความหอมนะคะ พอล่าจะใส่ทั้งกุ้งแล้วก็ปลาป่นนะคะ กุ้งไม่ต้องตำละเอียดก็ได้นะคะทุกคน จากนั้นพอล่าก็จะแกะกะปิตำลงไปเลยค่ะ โขลกให้เข้ากันเลยค่ะ ล่าก็จะโขลกประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่ค่ะนะคะ เป็นน้ำพริกแกงเลียงของพอล่านะคะ ก่อนอื่นก็มาเตรียมผักกับกุ้งนะคะ ยอดฟักทองนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ขอปอกบวบเหลี่ยมก่อนเนาะ บวบพอล่าก็ ปอกเปลือกออกเยอะเลยนะคะ ก็หั่นนะคะ ชิ้นตามใจชอบอะค่ะนะคะ บวบเหลี่ยมนะคะ ทองค่ะนะคะ นี่ค่ะก็ใส่ยอดฟักทองนะคะ ให้มีสีสันนิดนึงนะคะ ผักนะคะ นี่ค่ะ เห็ดฟางกระป๋องนะคะ ก็จะเป็นเบบีแบบนี้นะคะ ก็ผักรวมแบบนี้นะคะ ไปชมการแกงเลยนะคะ แกงเลียงกุ้งนะคะ ทุกคนค่ะ น้ำเดือดนะคะ ใส่เครื่องแกงไปเลยค่ะ นั่นก็ปลาป่นนะคะ ความหอมนะคะ ปลาเนื้ออ่อนป่นนะคะ แล้วก็ใส่บวบนะคะ กับฟักทองนะคะ ลงก่อนเลยค่ะ เพราะเขาสุกยากเนาะฟักทอง ตามด้วยเห็ดฟางค่ะ กลิ่นหอมเหมือนแกงเลียงเลยนะคะ เมนูหัดทำครั้งแรกนะคะทุกคน <laughs> หน้าตาจะเป็นยังไง แต่กลิ่นก็หอมเลยค่ะ เหมือนแกงเลียงแล้ว ชิมรสแล้วนะคะ เขาไม่เค็มนะคะ เติมปลาร้านะคะ เพราะเราจะใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ แกงเลียงพอล่าทุกคนค่ะ เติมน้ำปลาด้วยค่ะ หอมน่าทานมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ครั้งแรกที่ทำนะเนี่ย ชิมแล้วก็เป็นรสแกงเลียงค่ะ ไม่มีแค่ผักอีตู่ใบแมงลักแค่นั้นเองนะคะ ไม่เป็นไรพอล่าใส่ใบพริกแทนนะคะ น้ำเข้มข้นมากเลยค่ะทุกคนเลย นัวนัวอร่อยมากเลยค่ะ ตามด้วยผักเลยนะคะ ใบพริกค่ะ ใส่ใบพริกจะอร่อยมากเลยนะคะ กับใบฟักทองอ่อน นั้นก็โรยด้วยกุ้งนะคะ แกงเลียงกุ้งนะคะ ปิดฝาให้กุ้งสุกนะคะ คนเข้ากันเลยค่ะ เป็นไงคะทุกคน แกงเลียงกุ้งของพอลล่านะคะ อร่อยน่าทานมากๆเลยค่ะทุกคน ดูสิเข้มข้นนะคะ ใส่ทั้งกุ้งป่นปลาป่นเลยนะคะ แกงออกมาแล้วไม่ผิดหวังค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะทุกคน พอลล่าก็จะเสิร์ฟคาหม้อเลยนะคะ ชิมและอร่อยมากเลยค่ะ แกงเลียงกุ้งนะคะ ผักรวม อร่อยอร่อยแซ่บนัวค่ะนะคะ ฝีมือทำครั้งแรกนะทำออกมาก็ประทับใจวันนี้จะทานกับข้าวสวยนะคะ มาทานกับพอลล่านะคะ แกงเลียงกุ้งค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอทุกคนมีความสุขความเจริญสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย